โอเคทุกคนกลับมาแล้วรอบนี้นะคะเรามาเปิดคลิปที่นี่ค่ะน้องฟูจินั่นเองเราให้น้องฟูจินะคะเป็นหนุ่มแว่นนะคะเป็นไอ้เต้าแว่นนี่เราก็ใช้ผมทรงเดิมเลยนะคะทุกคนนี่น้องอยู่ในชุดนักเรียนโอ้ยน่ารักกระเป๋าสีน้ำตาลนะคะนี่ส่วนต่อไปเป็นยูกิจ้านี่ยูกิก็ผมทรงเดิมชุดนักเรียนชุดเดียวกันนะคะทุกคนเรียนที่เดียวกันนี่กระเป๋าคนละสีนี่น้องนะคะทุกคนเป็นเด็กวัยไปต่อแตะที่ดื้อมากไอ้ดื้อนะคะโอเคแล้วก็คุณแม่นะคะเราก็มีเปลี่ยนทรงผมให้คุณแม่นิดหน่อยแล้วก็ยูมิด้วยยูมิก็น้องเป็นสาวมหาลัยนะคะทุกคนนี่น้องผมยาวนะคะน้องไปยืดผมมานะคะทุกคน โอเค let's go ทุกคนคือมีคนอ่ะคอมเมนต์ว่าอยากให้เรามีลูกห้าคนนะคะก็คือมีลูกอีกสองคนเดี๋ยวเราจะ อี พี นี้เราจะไปพักร้อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปปั๊มลูกกันที่นั่นนะคะแต่เราไม่รู้ว่าจะได้ลูกแฝดหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวลองดูก่อนยูกิเป็นเด็กตะกะตะกามนะคะทุกคนน้องน้องต้องโตขึ้นเป็นเด็กอ้วนแน่เลยน้องพูดอะไรคุยอะไรพูดจ้อเลยยูกิไอลิงน้อยพูดอะไรไม่หยุดเลยโอเคเดี๋ยวเราจะให้คุณพ่อให้ไปพักร้อนไปพักร้อนพักร้อนอืมไปกับครอบครัวนะคะทุกคนเออไปกี่วันดีสามวันสองคืนพอไหมสามวันสองคืนก็พอเย้มาถึงแล้วอุ๊ยสวยจังอุ๊ยมันทำใหม่มันมีตกแต่งประดับประดาอย่างนี้ด้วยทุกคนคุณพ่อหิวนะคะโอเคเดี๋ยวให้คุณแม่เฮ้ยเรามีหม้อซุกี้นี่นาหม้อซุกี้อยู่ไหนวะเรามากินซุกี้กันดีไหมอ้าวที่นี่ไม่มีอ่ะที่ไม่มีหม้อซุกี้ให้กินนะทุกคนซุกี้หม้อรวมอ่ะ <laughs> แต่อีกที่หนึ่งอ่ะมีนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ยูมียูมีจุดไฟเร็วจุดไฟจะได้อุ่นๆเดี๋ยวเราแอดไซน์เตียงไหมทุกคนเดี๋ยวเราให้คุณพ่อคุณแม่นอนตรงนี้นะคะแล้วก็ให้ลูกๆนอนข้างบนก็ให้เด็กๆนอนข้างบนนะคะเออน้องนอนอยู่นะคะน่ารักมากรู้นะว่าตัวเองต้องนอนตรงไหนรู้นะฉันรู้นะแต่เราให้คุณแม่กับคุณพ่อมาสวีวีวิวกันดีกว่าไหนๆก็มาแล้วเอ้ยอ่ะพยายามมีลูกเลยอ่ะงั้นเราพยายามมีลูกไปเลยละกันตอนแรกแต่ว่าจะคุยสร้างบรรยากาศซะหน่อยอ๋อน้องอาบน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราต้องสร้างบ้านใหม่ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยว อี พี หน้าน่าจะได้เห็นบ้านใหม่กันอ่าคุณแม่มาตรวจครรภ์เร็วคุณแม่ตรวจครรภ์นะคะ โอ้ยตั้งครรภ์ถึงคุณพ่อจะแก่เนี่ยแต่ก็แบบปั๊มลูกติดเลยนะคะทุกคนแบบปั๊มปุ๊บติดปั๊บทุกทีเลยเรากำลังจะมีลูกคนที่สี่แล้วค่ะ น้องตื่นเต้นไหมคะอุ้ยฉันแพ้ท้องเลยค่ะ บอกข่าวน้องๆหน่อยว่าแม่กำลังจะมีน้องให้หนูนะ รอบนี้เราจะไม่กินอะไรเป็นพิเศษนะคะทุกคนเราจะปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ ว่าจะได้ผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ทุกคนเด็กๆมาเล่นหิมะเด็กอะมาเด็กๆเล่นสกีได้ไหมทุกคนเราจะไปเล่นสกีกันเราจะพาพายูมีไปเล่นเด็กป่ะเพราะคุณแม่ท้องอยู่นะคะเราอยากให้เด็กๆมาด้วยอะทุกคนเด็กๆมาได้ไหมให้ฟูจิมายูกิยูกินอนอยู่นะคะเดี๋ยวให้ยูกินอนไปก่อนเดี๋ยวเราพายูกิมาที่หลังโอเคคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันไปก่อนนะทุกคนถ้าเกิดเราเราได้ลูกสาวเราจะตั้งชื่อว่าหิมะนะคะทุกคนน้องหิมะถ้าได้ผู้ชายเราจะตั้งชื่อว่าน้อง นึกไม่ออกทุกคนเลือกเพิ่มเติมกิจกรรมอ่ะเพิ่มเข้ากลุ่มนะคะทุกคนอ่ะเล่นด้วยกันเล่นสกีหรือว่าเล่นสโนว์บอร์ดเล่นสกีแล้วกันเล่นสกีด้วยกันแบบต่อเนื่องอ่าเข้มข้นน้อยเข้มข้นน้อยด้วยกันอ่ะไปมาจ้าฟูจิ หยุดพูดเรามาเล่นกัน แหนแหนแหนโอ้ทุกคนอย่างเท่เลยขอดูหน้าน้องหน่อยได้ไหมดูไม่ได้อะมันเร็วเกินเหรอ <laughs> มันเป็นทางลาดทางเนินนะไหนเราดูน้อง อุ้ยของเด็กคือน่ารักมากทุกคนอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอเดี๋ยวเราให้ยูกิตื่นแล้วนะคะเราจะให้ยูกิตามมาเก่งมากเตต้าฟูจิเฮ้ยฟูจิฟูจิเก่งนะเนี่ยทุกคนเล่นครั้งแรกก็คือแบบไม่ล้มเลยอ๋อเพราะว่าน้องมีทักษะกล้ามเนื้อใช่ไหมทุกคนเนี่ยเพราะว่าน้องแบบโอ้โหเก่งมากยูมีเหมือนจะหิวแล้วนะคะแต่ว่าร้านอาหารไม่เปิดเลยอันนี้คือตัวอะไร ถ่ายเซลฟี่อ๋อยามาจังเหรอเอามันมีลานสกีเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าเรานี่เราเป็นคนเก่งจะมาเล่นที่นี่นะคะ <laughs> อ่ะให้น้องมาที่นี่ดีกว่ามาที่นี่ด้วยกันเล่นอีกสักรอบหนึ่งเล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดบ้างไปดูซิเราอะเล่นได้หรือเปล่าพี่ๆเขาเก่งกว่าแล้วนะอุ้ยน้องก็เก่งนะเนี่ยทุกคนยูกิอะทำเป็นเล่นไปไม่ธรรมดานะ โอ้โหไอ้เต้า ไอ้ดื้ออุ้ยเมื่อกี้เหมือนน้องจะคว่ำเลยนะทุกคน ไอ้ดื้องอ เก่งอะอะไรทุกคนกลับบ้านไป น้องก็กลับบ้านด้วยอ่ะไหนให้คุณพ่อมาเล่นบ้างอ่ะคุณพ่อมาที่นี่ไหวไหมเนี่ยคุณพ่อจะเล่นได้ไหมเนี่ยแก่แล้วไม่ใช่อะไรทุกคน <laughs> แค่นั้นเองอ่าเล่นสกีเล่นสกีแบบง่ายครั้งเดียวเข้มข้นปานกลางนี่ต่อแถวนะคะต่อแถวยูกิเป็นไรไม่ใช่ยูกิยูมิอ๋อ ฟกช้ำดำเขียวอุ๊ยใช้กระดานสีชมพูด้วยทุกคน น่ารักใส่ใส่เบลเบลแหม ดีๆนะคุณพ่ออย่าล้มนะคะเดี๋ยวเจ็บตัวเอาโอเคสวยงามนะคะกลับบ้านกลับไปยังที่พักกันไปอ่าตอนนี้ทุกคนหลับอยู่ตอนนี้บ่ายสามนะคะบ่ายสามจะสี่โมงให้คุณพ่อทำอาหารนะกันทำอาหารเอ่อ ไส้กรอกแกะว่าทำไส้กรอกแกะแบบครอบครัวเฮ้ยเราทำอาหารมังสวิรัติดีกว่าทำเผื่อไว้นะคะทุกคนนี่เราทำไข่ดาวกับขนมปังปิ้งสิบแปดที่เลยทำเผื่อฟูจินะคะทุกคนเพราะว่าฟูจิกินมัง คุณพ่อเศร้าอะไรวะไม่ได้พร้อมอย่างที่คิดไว้ การเล่นสกีไม่สมบูรณ์แบบนะคะอุ้ยคุณพ่อทำอาหารได้แบบว่าคุณภาพดีเยี่ยมเลยทุกคนอ่ะยูมีมากินนะหยิบมาหนึ่งจาน คุณแม่หิวเหรอแม่คุณแม่หิวก็แม่จะทำอะไรพาสต้ามังสวิรัติอ่ะเราตามใจคุณแม่นะคะทุกคนให้คุณแม่ไปทำเอ้ยน้องพกไวโอลินมาด้วย <laughs> ยูกิรอบนี้อาจจะไม่มีลูกอาจจะไม่ได้ลูกแฝดนะเนี่ยทุกคนเพราะว่าท้องมันดูไม่ได้ใหญ่เท่าตอนที่ท้องอ่ะฟูจิกับยูกินะคะ เออคุณแม่หนาว ฮีตเตอร์ล่ะคุณแม่เปิดสิเปิดเปิดอ่ะเปิดเอาทำไมคนคนเขามาบ้านเราทำไมเยอะแยะเลยงงงงนะทำให้เสร็จแล้วค่อยๆไปเข้าห้องน้ำแล้วค่อยมากินนะ โอ๊ยทำไมคน <laughs> คนเข้ามาทำอะไรที่บ้านเราอ่ะทุกคน โอ๊ยมาขัดห้องน้ำให้ด้วย <laughs> มีน้ำใจจังคุณแม่กินกินข้าวต่ออ่ะอ๋อเมื่อกี้มันไม่ว่างนะคะห้องน้ำมีคนขัดอยู่ก็เลยเดินมาล้างมือที่นี่อับอาย ละเมิดคือละเมิดความเป็นส่วนตัวคือคนเข้ามาเยอะเกินแล้วน้องไม่ชอบเหรอทุกคนน้องอายให้ยูมีปอบแต่ให้ยูมีคุยด้วยหน่อยไหนมันเป็นยังไงมาคุยกันสิผมไม่ชอบที่คนเข้ามาในบ้านเราเยอะๆเลยครับ บอกเราความไม่มั่นใจ แล้วก็ขอกำลังใจ คุณแม่ก็นอนหลับสบายเลยคุณแม่ ฮีเตอร์ไม่ได้เปิดให้คุณพ่อมาเปิดให้คุณแม่จะได้อุ่นๆนะคะคุณพ่อค่ะเฮ้ยไฟหายไปไหนเมื่อกี้มีขโมยเข้ามาเหรอทุกคนหรือมันไม่มีอยู่แล้วจริงๆแล้วมันควรจะมีสองอันหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยวโอเคน้องกินเสร็จแล้วเดี๋ยวให้น้องไปนอนนะคะ น้องฟูจินะ กับข้าวฝีมือคุณพ่อก็อร่อยมากเลยครับอร่อยไม่แพ้คุณแม่เลยเก่งมากน้องกินเองทำความสะอาดเองบ้านนี้ไม่มีทีวีให้ดูเหรอทุกคนเพราะนี่มันเป็นที่พักร้อนแบบไหนเนี่ยไม่มีทีวีให้ดูเลยเอ้ยเราไปไอ้นี่ดีกว่าแช่ออนเซ็นนะคะทุกคนอยู่ไหนวะออนเซ็นออนเซ็นเอ้าทุกคนเราหาออนเซ็นไม่เจออะ ยูกิตื่นแล้วนะคะยูกิหิวอ่ะงั้นเดี๋ยวรอยูกิกินเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปพร้อมกันเอายูกิไปด้วยอร่อยไหมน้องอร่อยครับ <laughs> กินอะไรก็อร่อยหมดแล้วว่ามีใส่ตะกาตะการนะคะทุกคน อุ้ยอร่อยมากเลยครับนี่แหละใช่เลยโอ้ <laughs> หมดแล้วน้องเดี๋ยวให้คุณพ่อตื่นนะคะเดี๋ยวพายูกิไปแช่ออนเซ็นกัน โอ้ยทำไมคุณพ่ออู้ทำไมแต่งตัวกันอย่างนี้เนี่ยต้องมาล้างตัวก่อนนะคะทุกคนอ่ะ อาบน้ำฝักบัวน้องด้วยมา อาบน้ำฝักบัวแล้วก็แช่ออนเซ็นกันอยากให้คุณแม่มาแช่ด้วยอ่ะทุกคนสลับไปควบคุมโฟมอ่ะไหนๆก็ไหนๆเราไปกันหมดนั่นแหละไปโอ้ยอ๋อทุกคนคือคนท้องเขาลงไม่ได้หรอ ว้าแย่แล้วแย่จัง แล้วยูกิไปไหน ยูกิ หาของกินอีกแล้วอะไรอ่ะ น้องน้องโดนกินเงินเหรอ ตู้กินเงินฉันไปแล้วยูมีมาช่วยน้องเร็วอ่ะมาเขย่าให้น้องหน่อยออกมาแล้วฟูจิมากดใหม่แล้วหนูจะกินอะไรเมื่อกี้หนูจะกินอะไรให้น้องมากดใหม่นะคะทุกคนตอนนี้น้องไปไหนแล้ว เออสุดยอดอ่ะดื่มกลับบ้านกันดีกว่า เอาผิดคนเมื่อกี้ไม่ใช่ฟูจิหรือเมื่อกี้เป็นยูกินะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวให้น้องมากดใหม่ให้น้องมากดใหม่เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราให้น้องฟูจิกินซุปมิโซะไปมันมังสวิรัติกินได้หรือเปล่าอ่ะแย่แล้วทุกคนโอ้ยมันไม่ได้ขึ้นว่ามันไม่ได้ขึ้นว่าให้มังสวิรัติทานได้นะคะทุกคน <laughs> แย่แล้วอ่ะน้องดื่มจะได้อารมณ์ดีขึ้นนะกลับบ้านกันกลับที่พักกันทำอาหารชั้นเลิศทำอะไรดีนะให้เป็นมังสวิรัติอืมนี่ไงเบคอนพันหน่อไม้ฝรั่งเจนะคะถัดไปเลยแปดที่ อุ้ยทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรไหมท้องมันพึบออกมา เย้ โอ้คุณแม่ทำอาหารเก่งมากภูมิใจทุกคนเรารู้สึกภูมิใจมากเก็บกวาดแล้วก็ไปนอนนะคะคุณแม่ค่ะปั้นตุ๊กตาหิมะ ปั้น snowman นะคะเออโอ้ยน้องแข็งแรงมากอุ้ยโอ้ยทุกคนน่ารักมากน่ารักนะตุ๊กตาหิมะนะคะตุ๊กตาหิมะของฟูจิอ้าวทุกคนอันนี้เปลี่ยนเฉยเลยแบบ feel คริสต์มาสอะไรอย่างงี้อ่ะนอนไปกินข้าวแล้วก็ นอน อ๋อมันเป็นเทศกาลฤดูหนาวอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้เด็กแฝดไปไปเล่นสกีกันนะคะทุกคนจะให้เด็กแฝดมาเล่นสกีตรงนี้นะคะทุกคนจะมีลานสกีเล็กๆอยู่ตรงนี้นี่เลื่อนหิมะต่อเนื่องกับนี่กับฟูจิ ไปเล่นไปเล่นลานเลื่อนกันไหม ไปสิฉันน่ะแข็งแรงมากเลยนะนายรู้หรือเปล่านายน่ะชวนถูกคนแล้วล่ะยูกิ ไปงั้นไปกันเถอะนายอย่าลืมเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะฟูจิหนาวหนาวแย่นะไอ้เต้าเด็กแฝดนะคะทุกคน <laughs> น้องเล่นกันอยู่สองคนเล่นลานเลื่อนกันเล่นลานเลื่อนหิมะกัน <laughs> เอ้ยแรงว่ะโอ้โหทุกคน อันตรายอยู่นะสโนว์บอร์ดสกีเล่นสโนว์บอร์ดดีกว่าเล่นแบบต่อเนื่องมาเล่นสโนว์บอร์ดกันเอาน้องไปเล่นอันใหญ่เลยเหรอเอาน้องไปเล่นอันใหญ่เลยเว้ยทุกคนเว้ยน้องเก่งเนี่ยเดี๋ยวแล้วเราเดี๋ยวเราส่งฟูจิกลับบ้านก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าน้องต้องการอาบน้ำแล้วก็ต้องการนอนโอเคเดี๋ยวเราดูยูกิกันไปเลยไอ้ตายูกิ โอ้ทุกคนน้องมาเล่นแบบเล่นอันที่แบบเป็นลานใหญ่เองเลยอะน้องใหญ่เก่งอะทุกคนโอ้โหแต่ตอนนี้น้องต้องการขับถ่ายแล้วก็ ต้องการง่วงนอนนะคะฮี เบรกอย่างเท่อะ ทำนางฟ้านี่ทำหิมะนางฟ้าทำนางฟ้าหิมะ นางฟ้าหิมะนะคะทุกคน น่ารัก เหมือนผีเสื้อเลยทุกคน บอกอะไรก็เป็นผีเสื้อไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ เหมือนผีมากกว่าเฮ้ยน้อง ไหนดูซิ น้องมากดกาชาดีกว่า กาชาปอง ไหนดูซิ มีอะไรให้กดบ้าง ไหนดูซิได้อะไรมา น้องกดนั่นแคปซูลลูกแก้วไหนเปิดดูซิ ได้อะไร อะไรตุ๊กตาซิมมี่เจ้าหญิงคอเดเลีย เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเอาไปวางไว้ที่ห้องที่บ้าน ยูมิ ทำไมหนูอ่านหนังสือเยอะจังเลยลูก เฮ้ยตุ๊กตามนุษย์หิมะของฟูจินะคะทุกคน จะว่าน่ารักก็น่ารัก จะว่าน่ากลัวก็น่ากลัว อร่อยมากๆเลย อาหารเจฝีมือหม่ามี กลิ่นก็หอม รสชาติก็ดีหม่ามีนี่เก่งจริงๆเลย อีเดี๋ยวให้น้องไปล้างจานนะ เดี๋ยวให้น้องไปนอนนะคะ ไหนไปดูคุณพ่อสิ คุณพ่อ คุณพ่อไป คุณพ่อน่ารักอ่ะ ได้คุณพ่อ เอามือถลายไปถลายไป อุ้ย โอ้โห โอ้ทุกคน อันนี้คือ น่ากลัวมาก คือมันแบบว่า โอ้ มันดูน่ากลัว คุณพ่อถ้าจะชอบไหมทุกคน เล่นไม่พักเลย ไปจ้า คุณพ่อเดี๋ยวก็ปวดตัวหรอก เออ โอ้โห เมื่อกี้คืออย่าง เมื่อกี้เหวี่ยงแรงมาก กระเช้า กระเช้ามันน่าจะนั่งได้ เดี๋ยวทุกคนมันนั่งไม่ได้เนี่ย ไปเล่นแบบนี่ดีกว่า ที่อยู่ข้างบนนะคะ ที่สูงๆ นี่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  คุณพ่อต้องนั่งกระเช้าขึ้นมานะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถขึ้นกระเช้ากับคุณพ่อได้ เล่นสโนว์บอร์ด อ่ะ อ๋อ อ่ะ นี่เข้มข้นมากไปเลย จัดไปเลยคุณพ่อ เฮ้ย เทศกาลฤดูหนาวแล้วทุกคน วี ทุกคน บอร์ดของคุณพ่อก็คือเป็นสีชมพูนะคะ น้องแมวน่ารัก น่ารักกรุบ น่ารักกรุบกริบ เข้มข้นมากนะทุกคน ดูซิจะล้มหรือเปล่า อุ้ยเก่งอะเนี่ย โอ้ คุณพ่อยังเล่นอยู่เลยนะคะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้คุณพ่อเล่นไปก่อน เรากลับมาอยู่ที่บ้านก่อน ดูคุณแม่สิ คุณพ่อกลับบ้านก่อนมา คุณพ่อกลับมาบ้านมา เดี๋ยวมากินข้าวพร้อมกันนะ เรียกทุกคนมากิน ทุกคนมากิน
Chumcha! Chumcha!
ทุกคนมากินข้าวแล้ว หนอ น่ารักแล้วทุกคน เป็นเอ็นดู อาจารย์โยดานะคะ คุณพ่อจะฉี่แตกไว้เนี่ย คุณพ่อดูปวดฉี่มากเลย ฟูจิไปไหน ฟูจิมากินแล้ว เนาะ ทำไมทุกคนใจร้าย ทำไมเกมสุ่มได้ใจร้ายจัง คุณพ่อยังไม่ได้ใส่ชุดคอสตูมเลย เราลืม อ่า เปลี่ยนชุด อ่า ชุดคอสตูม อ่ะ ใส่ชุดไปรษณีย์ ชุดน่ารักนะ ไอ้เจ้าโยดานะ โอ๊ย ชุดพ่อดูชุดคุณพ่อ ถามจริงเหอะนะ อันนี้คือชุดทุกคนคือเราอะกดชุดไปรษณีย์ กดแบบบุรุษไปรษณีย์ให้คุณพ่อทุกคน นี่มันเป็นเมดชัดๆ น่ารักอะทุกคน เราชอบนะ ชอบน้องโยดามาก อ่า ยูมีมา ยูมีมาเก็บกวาดเร็ว เดี๋ยวยูมีเก็บกวาดนะ เดี๋ยวยูกิคุยกับคุณแม่หน่อย เราเรื่องตลก เออ ตลกมากเลย ผมเล่าเรื่องตลกให้น้องในท้องฟังครับ ฟูจิก็ตื่นแล้วนะคะ ให้ฟูจิมาร่วมวงคุยด้วย ฟูจิก็เล่าเรื่องตลกเป็นเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีแค่ยูกิที่พูดได้ ผมก็พูดกับน้องได้เหมือนกันครับ ตลกใช่ไหมครับ ผมก็ว่ามันตลกมากเลยล่ะครับ
Amicus.
น้องไปไหน ไปคุยกับคุณพ่อเหรอ คุณพ่ออยู่ไหน ไม่ใช่ น้องไปหาโฟมนะคะ หาแม่ มามีทำอะไรครับ มามีไม่หนาวหรอ มาอยู่ข้างนอกเนี่ย มามีท้องอยู่นะ ไปนอนไหมครับ ผมเป็นห่วงนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงแม่นะ แม่แค่ออกมาสูดอากาศนะ ผมเป็นห่วงมามีครับ แล้วก็เป็นห่วงน้องในท้องด้วย อยากลองจับน้องดูไหม
Ikla, Dulane,
อืม เนี่ย
Jabi, Nobi.
น้องอยู่ในเนี้ยลองจับดูสิ
Sure.
อืม น้อง อันนี้น้องผมเหรอครับ
Ah.
น้องเหมือนหมาเล ย
Vepi.
เมื่อกี้
Parsife.
แม่ให้ให้น้องเขาลูบท้องไปแล้ว หนูอยากจะลองลูบท้องแม่ดูไหม ลองจับดูไหม
Viva.
ได้เหรอครับ โอ้โอ้ วิ โอ้ยตื่นเต้นมากเลยครับ เหมือนน้องจะเตะผมด้วยแหละ เดี๋ยวน้องก็จะคลอดมาแล้ว
Neskafane.
เพราะฉะนั้นหนูต้องรักน้องให้มากๆนะ
Spina.
ดูแลน้องด้วยนะ ได้เลยครับ ผมจะดูแลน้องอย่างดีเลย อ่ะคุณแม่ไปนอนแต่ให้ยูมีมาเก็บจานให้ น้องไปไหนอะเราน้องไปเล่นสกีนะคะ น้องเดี๋ยวก็ง่วง อ่ะเดี๋ยวแดงค่อยกลับมานะคะ ให้น้องเล่นไปก่อน น้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมเนี่ย เหลือเวลาอีกสี่ชั่วโมง จะหมดพักร้อนแล้ว โอเค น้องเก่งมาก น้องเล่นเก่งมากเลยนะคะทุกคน โอ้ย น้อง ไหวหรือเปล่าโหเมื่อกี้ โอ้ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลได้นะคะทุกคน <laughs> นอนสักตื่นนะก่อนกลับบ้านนะทุกคน ไป อี พี นี้เราไม่ได้เก็บ หมดวันพอดีเลยทุกคน อี พี นี้เราไม่ได้เก็บเงินเลย โอเค เดี๋ยว ยกเลิกและจบการพักร้อนนะคะ อ่ะ กลับบ้าน เดี๋ยวต้องไปซื้อซื้อเตียงเตรียมคลอดไว้ด้วย โอ้โหที่บ้านก็หิมะตกหนักมากเลยนะคะทุกคนทุกคนเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้าน ทุกคนเดี๋ยวเราซื้อเตียงเตรียมคลอดก่อนนะคะ น่าจะได้คลอด อี พี นี้แหละ ซื้อมาทุกคนมันใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้เราซื้อมาแบบว่าเอามาเล่น challenge หนึ่งร้อยคนนะคะทุกคน ของแบบของเด็กเยอะมากที่เราโหลดมาคือน่ารักมาก แต่เราไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ไหมนะทุกคน เดี๋ยวลองลองดูก่อน แต่ใดๆก็คือน่ารักมากเด้อ โอ้ทุกคนคิดถึงบ้านนะคะอ่ะยูมีหิวข้าว กินเค้กเหรอลูกไปกิน กินเค้กนะ ส่วนฟูจิกลับมาถึงบ้านก็คือนอนเลยง่วงนอนมากอุ้ยทุกคนเราต้องมาขายต้นเงิน เพราะว่าเราไม่ได้ขายต้นเงินเลย เราไม่อยู่บ้านอะโอ้โหทุกคนเราไปพักร้อนตั้งสามวันต้นเงินก็ยังไม่โต อ่ะคุยหน่อยเดี๋ยวน้องตาย
Doyum. <laughs> Da Buste.
อ่ะบอกช่วงนี้ด้วยบอกว่ารีบโตนะเจ้าต้นเงิน
Ikla, Dulane, Finar.
แข็งใจไว้นะอย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวแม่พาย้ายบ้านนะ
Huh? Bishi,
เดี๋ยวย้ายบ้านแล้วแม่จะสร้างเรือนกระจกให้นะเจ้าต้นเงิน
Prada. Barzo, Chorpchanil.
แข็งใจแข็งใจไว้หน่อยนะ
Melvoy?
ส่วนแกก็ รีบๆโตนะเดี๋ยวแม่จะพาไป
Shuska. Nasty Biflina.
อยู่บ้านใหม่ด้วยกัน ไปปุ๋ยด้วย ไปปุ๋ยด้วยดอกทิวลิปเชาะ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 ดีนะทุกคนวันนี้เราแบบว่าเราไม่ได้วาดรูปก็ไม่ได้เก็บเกี่ยวต้นเงินเลย แต่ว่าเราได้เงินที่ลงทุนไปมานะคะ แล้วก็ได้ค่าลิขสิทธิ์มาเนี่ยทุกคนข้อดีของการเขียนหนังสือมันดีตรงนี้แหละเฮ้ย ยูกิความคิดสร้างสรรค์ถึงระดับแปดแล้วทำไมเร็วจังเฮ้ยสติปัญญา <laughs> ก็คือ สติปัญญามีแค่หนึ่งนะคะทุกคนแต่ความคิดสร้างสรรค์ก็คือระดับแปดแล้วเขาเรียกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคะทุกคน <laughs> แม่ขายมาต่อไหนดูฟูจิสิฟูจิล่ะโอ้ฟูจิก็กลางๆนะคะทุกคนไล่ๆกันสอง สาม สี่ไม่มีอะไรโดดเด่นนะ คุณพ่อออกกำลังกายหน่อยไหมคุณพ่อออกกำลังกายเร็วเออนั่นแหละทุกคนคุณพ่อผอมลงแล้วคุณพ่อไม่มีพุงแล้วทุกคนในที่สุดการออกกำลังกายของเราก็เห็นผลนะคะทุกคนโอ้คุณแม่ปวดฉี่นะคะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวขายรูปนี้อ่ะขายขายแล้วก็มาฉี่หน้าคุณแม่ เด็กๆกลับมาแล้วทุกคนน้องโอ้โห ฟูจิง่วงนอนมากส่วนยูกิไม่ง่วงเลยฟูจิไปนอนไปไปนอนไปนอนโอ้โหความสนุกก็ลดต่ำลงนะคะอ่ะไปนอนก่อนไปนอนก่อนอยู่อยู่มีทำอะไรวิดพื้นอยู่ดีก็วิดพื้นเฉยเลยเดินหนีเฉย เดินไปทำอะไรตรงนั้นน่ะก็พี่อะเสียงดังผมไม่มีสมาธิทำการบ้านเลย อ๋อโอเคโอเคพี่ขอโทษนะ
Hibine, Hopium.
นั้นหนูก็ทำไปเลยพี่ไม่กวนแล้ว ทุกคนเราเห็นรูปยูมีตอนเด็กแล้วเรานึกออกเรานึกขึ้นได้ว่าเราลืมเราลืมถ่ายรูปยูกิกับฟูจิตอนเด็กไว้เฉยเลย ลืมซะสนิทเลย น้องพาเพื่อนมาที่บ้านนะคะแล้วก็มานั่งทำการบ้านกันน่ารักมากถ้าเป็นเรื่องจริงมันน่าเอ็นดูมากเลยนะคะทุกคนโอ้คุณแม่ปวดหลังนะคะโอ้แบกท้องมาสามท้องแล้วปวดหลังจะแย่ อ่ะคุณแม่มาวาดรูป เย้ชิ้นโบแดงมาแล้วนะคะวันนี้สองพัน โอเคเดี๋ยวให้ฟูจิโอ้โหน้อง เดี๋ยวน้องกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมาทำการบ้านนะน้องนะคุณพ่อก็กลับมาแล้ว อะไรคุณพ่อเพิ่งจะเพิ่งจะกลับมาจากพักร้อนเองนะต้องการพักร้อนอีกแล้วเหรอ น้องหนาวนะคะทุกคนน้องมาผิงไฟน่ารักมาก เพตายูกิอ่ะคุณแม่ขาย แม่ใกล้คลอดหรือยังนี่ คุณแม่ต้องการขับถ่าย ยูมีเก็บกวาดด้วยลูกอ่ะคุณแม่ไปเข้าน้ำไป
Dagalazi. Galjodorishi.
เดี๋ยวฉี่แตกนะ อุ้ยน้องไม่สบายเหรอเมื่อกี้เหมือนน้องจามแต่เราให้น้องซื้อยากันมาน้องมานี่แล้วสั่งซื้อนี่ซื้อยาอ่ะซื้อมาห้าขวดหน้าแล้วก็ดื่มเอา เอาเอาน้องกินไม่ได้หรออ่ะงั้นใส่กระเป๋าคุณพ่อไว้แล้วกัน อ่ะให้คุณแม่วาดรูปอีกหน่อยแล้วกันคุณแม่วาดรูปมาสุดมั่นใจไหนๆก็มีอารมณ์มั่นใจแล้วนะคะ อุ้ยทุกคนคุณแม่จะคลอดแล้วโอเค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 ตอนแรกเรานึกว่าจะคลอดไม่ทัน อี พี นี้แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวให้คุณแม่มาคลอดไป คลอดไม่ได้เฉยเลยเอาทุกคนเราไม่รู้ว่าอันนั้นมันใช้ยังไงอ่ะเราก็เลยซื้อซื้อแบบธรรมดามานะคะมาคุณแม่มาคลอดลูกเร็วเบบีจะคลอดแล้วมาแล้วค่ะลูกคนที่สี่ค่ะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ ลูกสาว ชื่อน้องหิมะนะคะทุกคนที่เราคิดไว้น้องหิมะเอ้ เอ้ลูกสาว โอ้เร็วโอ้ ป้อนนม โอ้ไม่ร้องนะคะ โอ้คุณแม่ก็ป่วยโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราลาไปพร้อมกับน้องหิมะนะคะบ๊ายบายค่ะพี่ๆ อี พี หน้าเจอกันนะคะ หนูจะได้โตเป็นไตเตาะแตะเตาะแตะนะคะคุณพี่ๆ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะ อี พี หน้าน่าจะได้เห็นบ้านใหม่นะคะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย